ทุกคนกันดั้ม ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อคืนลืมปิดคลิป ร้านราเมงอันนั้นน่ะอร่อยนะ เอาจริงๆ แล้วแบบเป็นราเมงที่กินกับเมนไทโกะแล้วแบบเฮ้ยดีเวอร์นะคะ วันนี้เราก็จะไป Premium Outlet กัน TOSU Premium Outlet เสร็จแล้วเราก็จะไปดูกันดุ้ม <laughs> กันดั้ม <laughs> ชอบเรียกกันดุ้ม ไปดูกันดั้มที่LaLaport กันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันติดตามนะ มาค่ะ เรามาเริ่มต้นวันกันด้วย ลอสันในสถานีรถไฟว่ามีอะไรบ้าง นี่น้ำ กาแฟชาใดๆ ทุกคนชานมอันเนี้ย ถ้ามาไม่ต้องซื้อนะ <laughs> มันหวานน้อยแบบ ลืมใส่น้ำตาลนะเอาจริงๆนะบ้านไม่มีน้ำตาล นะคะ แล้วก็นี่เป็นแบบว่าโปรตีนบาร์ใดๆ นี่ขนมขนม กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อลูกอม ซึ่งอันไหนดีอะแม่ เอาจริงๆนะมันเยอะ แล้วก็แบบเนี่ย ตรงนี้ก็มีอีก นี่ แล้วตรงนี้ก็จะมี นี่เมลอนปัง เมลอนปัง แล้วก็เบเกอรี่ใดๆ ยากิโซบะปังก็น่ากิน นี่ คือของเขาแบบ ลานตาในส่วนของบุหรี่ข้างบนนั้น <laughs> เยอะมาก ตอนนี้เอฟกำลังรอ รถไฟที่แพลตฟอร์มนี้ นี่ ตอน 9:38 นะคะ เดี๋ยวจะเดินทางไป TOSU Premium Outlet กัน นะ ก็เดี๋ยวเจอกันว่ามีอะไรบ้าง มาถึงแล้วค่ะทุกคน TOSU Premium Outlet สิ่งที่เห็นแวบแรกก็คือโค้ช <laughs> เฟอร์ล่าใดๆ แต่เหมือนที่นี่แบบไม่ได้มีแบบ Gucci Prada นะ มันเป็นแบบว่าไม่ได้ใหญ่เวอร์ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็คือตามสไตล์มา outlet ก็ มาดูรองเท้านั่นเองนะคะ อ่ะ ใครอยากรู้มีอะไรบ้างก็แคปไปนะ 1 2 3 ชึบ นะคะ ก็ให้ดูใกล้ๆมีแชมเปี้ยน Kate Spade นู่นนี่นั่น Birkenstock ว่ะ รีวาย Crocs อันนี้อ่านเท่าที่ตาแบบว่า เห็นนะ Billabong Puma ใดๆ นี่นะคะไปเราไปดูกัน คนน้อยอ่ะ ข้างหน้าก็จะเป็น food court นะคะ ที่เดี๋ยวกลางวันเอฟก็จะมาฝากท้องไว้ที่นี่แหละ นี่ แล้วก็Ray-Ban นู่นนี่นั่น แชมเปี้ยนนะ ไปเราไปเดินกัน ตรงนี้ก็จะเป็น ไนกี้นะคะ มองไปทางฝั่งนู้น ก็จะมี Kate Spade มีเลโก้ด้วยแม่ เผื่อใครลูกเล็กนะ เลโก้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Theory Theory นี่ไม่ใช่ของคนไทยใช่ปะทุกคน มันเป็นของคนญี่ปุ่นเหรอ หรือยังไงนะคะ แล้วก็จะมี Theory Lux แบบนี้นะ ฝั่งนู้นก็จะมี Coleman ในส่วนของกระติกน้ำ <laughs> อะไร อันนี้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มี Ralph Lauren แต่ว่าเป็น Home นะ ส่วนด้านหน้าต่อให้ไม่เขียนก็คือรู้ว่าเป็น Tommy แน่นอน <laughs> นะคะ ก็คือถามว่าแบรนด์ก็มาได้อะไม่ได้แบบเนี่ย ทอมมี่คือแบรนด์มันไม่ได้แบบโอ้ Prada Gucci เหมือนแบบ outlet ตามโตเกียวอะเนาะก็ต้องยอมรับว่าฟุกุโอกะมันก็ค่อนข้างแบบบ้านนอกนิดนะ Under Armour ด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงนั้นมี TAG Heuer ใดๆนะ อันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ Ralph แล้วก็ก่อสร้าง ก็คือเอฟมาทริปนี้ก็คือก่อสร้างฉ่ำตั้งแต่สนามบิน งงมาก ก่อสร้างจนงงนู่นตรงนู้นมี Swarovski นะคะ จริงๆ ถ้ามา outlet เอฟชอบดู Pandora มากเลยทุกคน Pandora มันถูก แต่ที่เนี้ยมันไม่มี Pandora ไงแม่ ก็ค่อนข้างเสียใจเล็กน้อยถึงพองาม นี่ Under Armour ดูซะ ดูซะด้วยนะ <laughs> ดูซะให้เต็มตานะคะ ก็ประมาณนี้แหละแบรนด์ไม่ได้แบบตื่นเต้นเลยมาก แต่คือเรามาเพราะว่าเราต้องมาหารองเท้าผู้ชายนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายเรา หรือผู้ชายที่บ้าน พี่ชายหรือว่าแบบคุณพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบดูถ้า TAG Heuer เด้อก็งงว่า TAG Heuer มี outlet ด้วยอะเอาจริงๆนะนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อุ้ยข้างหน้ามี Godiva เดี๋ยวไปถ่ายกัน เมื่อกี้เข้าไปดูใน TAG Heuer มาทุกคนก็เป็นเฉพาะรุ่นที่เขาเลือกมาเนาะ แต่ตอนนี้ปัญหาของชีวิตคืออะไรรู้ปะข้างหน้าคือ Godiva แล้วถามว่าที่นี่มีกงฉะด้วยจ้ะแม่ <laughs> นี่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 กงฉะกับ Godiva เลือกอะไรดีอะยากจังเลย <laughs> ยากจังเลย โอ๊ยสับสน เดี๋ยวเลือกอะไรเดี๋ยวถ่ายให้นี่ค่ะทุกคนเราก็มากินอาหาร เป็นเหมือนแบบกาแตงอ่ะแล้วก็เป็นแบบซอส lobster อันนี้คือร้านที่อยู่ใน outlet นะ ดูดีมาก เสิร์ฟพร้อมกับน้ำแอปเปิล <laughs> น้ำแอปเปิลแล้วก็อันนี้จะเป็นออมไรซ์ที่โปะด้วยแฮมเบอร์กเนื้อแม่แฮมเบอร์กโคตรใหญ่ นี่แล้วก็ซุปใดๆนะคะ น่ากินมาก ขอตัวไปกินก่อนช้อปปิ้งเสร็จ ก็คือมารอรถบัสนะ ซึ่งเรามีช่องทางการเดินทางให้เลือก2ทางด้วยกัน ก็คือรถบัส ซึ่งแน่นอนว่ารถบัสคือถูก ประมาณแบบ200 เยนอะ50 กว่าบาทอะแล้วทางด้านนี้ก็จะมีพี่แท็กซี่1นาง จอดรออยู่1คัน ซึ่งถ้านั่งแท็กซี่ก็คือจาก50 บาทกลายเป็น400 บาท อันนี้ก็คือรออีกประมาณเกือบ20 นาทีอะซึ่งแน่นอนว่าคนยกอย่างเอฟไปยังไงล่ะ รอรถไปสิคะ <laughs> ก็คือรอรถไปสิคะ อันนี้ให้ดูแบบรถญี่ปุ่นเขาน่ารักตะมุตะมีเอฟชอบอันนี้มากเลยอะสีดำเนี่ย ซูซูกิจิมนี่ อยู่เมืองไทยคือแพงมาก ฮัลโหล อยู่ที่นี่คือแบบน่ารักตะมุตะมีดูรถเขาสิแบบว่าโอยะโอยะมากเลยอะน่ารักนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่LaLaport เย็นนี้เราจะไปดูกันดั้มกัน ทุกคนกันดั้มตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก อันนี้เป็นกันดั้มที่อยู่ที่ห้าง LaLaport Fukuoka นะคะ ตอนทุ่มหนึ่งเขาจะมีแสดงแบบว่า แสงสีเสียง เราก็จะพลาดได้ไงถูกปะล่ะ นะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เขาแสดงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้น 4 เขาก็จะมีกันดั้มมากมาย ตรงนี้ก็จะเป็นแสดงโชว์ต่างๆ นี่แล้วเขาก็จะมีตัว limited ด้วยนะคะแน่มีขายมากมาย ช็อปใหญ่เวอร์แล้วกันนี้ก็จะเป็นตัวที่โชว์อยู่หน้าห้างเมื่อกี้นะคะ ก็มีขายเหมือนกัน ราคาก็เท่านี้นะ 4,950 เยน แบบนี้มากมายมากมาย เดินเพลินๆ มีของพรีเมียม เสื้อใดๆ แก้วเกิลเนี่ยชอบตัวนี้นี่ สีทอง เป็นน้องทองอร่าม ราคา 7,000 กว่าเยน ก็แพงอยู่นะ หรือก็ประมาณนี้แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่มีจัดเป็นซีนแบบอย่างนี้สวยงาม ก่อนเราจะไปดูข้างล่างเราก็มาดูอุ่นเครื่องแบบนี้ก่อน ไอพวกที่จัดเป็นซีนนี่แบบสวยว่ะ ดูดิ มันดูมี story นี่เป็นโทนสีขาวก็สวย คือไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย แค่รู้สึกว่า สีพวกนี้สวยดี เนี่ยสีขาว มันเป็นอันที่ต้องไปทาสีต่อละมั้ง น่าจะใช่นะคะ เดี๋ยวจะลงไปซื้อสตรอเบอรี่กิน สตรอเบอรี่น่ากินมากเมื่อกี้นอกเรื่อง <laughs> นะ ในส่วนของช็อปกันดั้มก็ขออนุญาตตัดจบเท่านี้ ค่อยเจอกันอีกทีก็คือ ตอนทุ่มหนึ่งกันดั้มเคลื่อนไหวได้ นี่ ระหว่างรอกันดั้ม สิ่งที่อยากกินมากก็คือ สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นแม่ แล้วดูอันนี้ดิ แดงฉ่ำก่ำมาก แล้วจะกินคู่กับอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากโกดีว่าค่ะ <laughs> อันนี้เลือกแบบ 72% มา ตอนแรกจะกิน 99 กลัวขมเกินนะ ก็ขออนุญาตไปกินก่อน ยังไม่ถึงกันดั้มสักทีก็คือนั่งรอไปก่อน เพราะว่าไม่รู้จะเดินไหนละนะ จบแล้ว โคตรเท่ ต้องพูดว่าโคตรเท่ นี่เป็นไง นี่ค่ะทุกคน กลับมาจากกันดั้ม กำลังจะเดินไปกินร้านประจำเอฟ <laughs> ถ้าใครได้ follow IG ก็คงเห็น story ว่าเอฟกินซูชิโร่บ่อยมาก แล้วก็คือมาญี่ปุ่นก็คือต้องกิน เพราะว่าซูชิโร่ญี่ปุ่นก็คือดีกว่าซูชิโร่ไทยด้วยนะ แล้วก็ถูก รอบก่อนเจออูนิ50 บาทเนี้ยทุกคน นะ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือฝนตกฉ่ำ ฝนตกฉ่ำมาก เปียกสุดๆ นะ กำลังเดินไปค่ะ ข้อดีของซูชิโร่ที่นี่คือเขาปิด5 ทุ่มอ่ะ มันก็จะแบบมากี่โมงก็คือ กินได้เพราะว่า นี่อันนี้ใครเคยกินหรือเปล่า ยากินิคุไลท์ ก็อร่อยนะ เอาดีๆ แล้วก็ไม่แพงด้วย นะคะ ก็เมื่อกี้พูดถึงไหน อ๋อ ข้อดีของซูชิโร่คือมันปิดดึกทุกคน มันปิด5 ทุ่ม เราก็แบบว่าเดินเดินช้อปปิ้งช้อปปิ้งได้เต็มที่ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าหลาย ๆ ร้านมันจะแบบ2 ทุ่มก็ปิดแล้วใช่ไหมล่ะ นี่2 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย เออ นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเอฟกินอะไรบ้าง ไป สรุปคือ กินไปแล้ว2คำ ลืมถ่าย <laughs> นี่ทุกคนอูนิอยู่ที่นี่ก็คือกี่เยนนะ เดี๋ยวนะ อูนิประมาณ 48 บาทอะ50 เยนอะเอ้ยไม่ใช่ 50 บาทอะอันนี้ก็ 50 บาท อันนี้ก็50 บาท 48 บาทแหละ แล้วก็นี่ชูด้วย ชูโทโร่ 48 บาท นี่ นี่ แล้วก็นี้เดี๋ยวจะกินเมนไทโกะนะคะ แล้วก็อันนี้ปลาไหลก็ลอยอยู่นะ บรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นอารมณ์แบบสั่งจากจออย่างเดียวไม่มีบนสายพานนะคะ นะ แล้วก็ตัวน้ำก็คือต้องหยิบข้างบนนะคะ แต่ว่าพวกผงชาเขียวเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้แหละเนาะประมาณนี้ แล้วก็ไม่มีถ้วยน้ำจิ้มให้ก็คือต้องทำแบบนี้ ดิฉันก็ละลายน้ำตามสไตล์คนไทยค่ะณจุดๆนี้หิวมากขอตัวไปกินก่อน เบื้องต้นน่ะ อูนิแอบมีกลิ่นนะ แต่ว่าไม่แรงเท่าตอนที่มันเข้าไทยอะเออ เข้าไทยคือแบบโอ้โฮกลิ่นลืมขึ้นจมูกนะคะ ประมาณนี้ขออนุญาตไปกินก่อนหิวมากเลย นี่ อันนี้อยากนำเหนอเพราะว่ามันเป็นของดังของฟุกุโอกะเมนไทโกะแล้วเมื่อคืนเพิ่งกินเป็นครั้งแรกรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีมากเลยอะทุกคน ตอนนี้ขอลองกินเป็นซูชิเมื่อวานแบบว่าตักใส่ราเมงนะคือฟินเวอร์ อันนี้ขอลองชิมก่อนนะคะว่าอร่อยไหม ในส่วนของเมนไทโกะก็จะมีแบบรสชาติเผ็ดๆเค็มๆอะเอออร่อยอยู่นะ ดีแต่เอฟรู้สึกว่าเอาไปใส่ราเมงอะอร่อยสุด <laughs> นะคะ